สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Enjoy Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราจะทำคลิป Q and A ค่ะตามที่คนได้คอมเมนต์มานะคะ ให้เมนต์ไปเมื่อวันที่ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้เออนั่นแหละวันนี้ก็จะมาตอบกลับนะคะ Q and A คือ อี พี แรกเลย อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะที่คำถามแรกคำถามทั้งหมดมีประมาณสิบคำถามนะคะวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่คำถามแรกคำถามแรกถามว่าสูงเท่าไหร่นะคะสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนค่ะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะเออคำถามต่อไปถามว่าอายุเท่าไหร่ก็สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดย่างสิบแปด คำถามต่อไป พี่มีแฟนยังคะ เออมีแล้วค่ะ มีแล้วพี่ดูแลผิวหน้ายังไงหรอคะ ดูแลผิวหน้ายังไง ก็ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะคะทุกคนส่วนมากจะเป็นพวกของเซเว่นพวกการนิเย่พวก เออน้ำตบอะ ของในเซเว่นเลยทุกคนครีมซองเลยเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวจะมาจะมาทำคลิปให้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปนะถามว่าพี่จอยสอบเข้าโรงเรียนเบญจมะยากไหมคะและเคล็ดลับที่ทำให้ผิวขาวมีไหมคะ สอบเข้าเบญจมะยากไหมก็สำหรับเรานะเราว่ายากนะเออยากค่ะ ถ้าใครที่แบบอยากรู้ว่าเราเรียนสายอะไรก็มีคลิปให้ดูนะคะ ที่เคยทำไปแล้วเกี่ยวกับสายวิทย์ค่ะแล้วก็การสอบเข้าเลยอยู่ในคลิปเดียวกัน แต่ถ้าถามว่าเคล็ดลับที่ทำให้ผิวขาวมีไหมคะทำให้ผิวขาวเหรอ ก่อนก่อนอื่นคือโดนบูลลี่มาค่ะ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าโดนบูลลี่ก็คือแบบว่าตอนนั้นนะเราเข้าม สี่ใหม่ๆเว้ย
แล้วทีเนี้ยคือตอนนั้นเป็นกล้องตอนเราอยู่มต้นนะเราชอบถ่ายกล้องฟุ้งฟิ้งใช่ไหมเออมันก็ขาวมากแล้วตอนนั้นเราโคตรดำอ่ะแล้วก็คือเราถ่ายรูปลงไปเว้ย แล้วทีเนี้ยมันก็มีน้องมาเม้นว่าเออน่ารักสวยอะไรเงี้ยเออตอนนั้นเราก็ดูมั่นใจตัวเองมากเว้ยแต่ทีเนี้ยพอเราไปเจอไปไปโรงเรียนนี่แหละไปโรงเรียนตอนนั้นเป็นเป็นวันปฐมนิเทศเออ เราก็ไปโรงเรียนแล้วทีเนี้ยพอวันนั้นเราก็ไม่อะไรนะเออวันนั้นวันปฐมนิเทศก็ไม่อะไรแต่พอไปโรงเรียนวันแรกมีน้องคนหนึ่งเขาก็ทักมาถามว่าเออไปโรงเรียนไม่เห็นเจอพี่จอยเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ไปนะเอออะไรเงี้ยไม่เจอได้ไงอยากเจอจังแล้วเหมือนว่าวันนั้นเขาก็เจอเราเขาก็ทักทายเราเออแล้วทีนี้เขาก็มาโพสต์มั้งโพสต์ว่าอะไรวะ
ก็ว่าและทำไมไม่เจอตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปเลยคือแบบ จำได้ขึ้นใจเลยคำเนี้ยเออเป็นคำที่แบบว่าทำให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นนะคะก็เริ่มจากตรงนี้เลย ถ้าเคล็ดลับทำผิวขาวมีไหม ก็ เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนก็แบบใส่ขายาวแขนยาวตลอดขายาวอะใส่บ่อยมากแต่ก็ไม่ขาวเว้ยไม่รู้เป็นไม่รู้เป็นอะไรนะขนาดอยู่บ้านทุกวันยังไม่ขาวอะ เออเป็นคนขาวยากมากค่ะเพราะดำดำกำมะพันดำแดดดำแบบดำชิบหายอะดำมากๆอะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลยว่าดำแค่ไหนอะดำมากตอนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าขาวแล้วก็คือแบบมันแค่กระจ่างใสขึ้นนะคะทุกคน เคล็ดลับก็ขัดผิวค่ะ แต่เป็นคนที่ขี้เกียจขัดผิวมาก แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขยันขึ้นแล้ว เพราะว่าอยากขาวไง เออ ก็เริ่มขัดผิวประมาณวันเว้นวันอะสำหรับเราที่จริงขัดประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้ต่อสัปดาห์ แล้วก็ทากันครีมกันแดดอยู่บ้านนี่ก็ต้องทานะคะ เพราะว่าเราก็โดนแดดแบบแสงโทรศัพท์แสงไฟบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ ทาครีมบำรุงค่ะ ธรรมดาเลยพวกใน เซเว่นซีเจอะไรก็มีหมดเลยนะคะ พวกซิต้าอะไรเนี่ยวัสลีนจะทาเป็น เมื่อก่อนทากันแดดวัสลีนตอนนี้ก็ทาเป็นของนีเวียนีเวียก็คือแบบซึมง่ายมากนี่ แบบ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ไปใช้ตามได้เลย สปอนเซอร์ไม่เข้าจ้า พี่จอยคิดว่าเปรมชัยเป็นยังไง เปรมชัยไม่เป็นไรหรอกเป็นแฟนพี่เอง เขาชื่อเปรมเว้ยแต่เราเรียกว่าเปรมชัยไงเปรมน้องเปรมอ่ะเออ มีแฟนมาแล้วกี่คน มีแฟนมาแล้วกี่คน ถ้าจริงจังก็ประมาณหกคน ถ้าไม่จริงจังก็มีตั้งแต่ปหกอ่ะ เออ แกเดทมาก มีตั้งแต่มีตั้งแต่ปหกอะทุกคนช่วงนั้นอ่ะ แต่ก็คือแบบความรักเด็กๆไง ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลย เออ ถ้าแบบถ้าแบบรักแรกจริงๆก็ตอนมหนึ่งอะไรอัดคลิป ใช้ iPhone สิบเอ็ด อัดคลิปนะคะ อยู่ชั้นไหนแล้วคะ พี่ใช้ iPhone ไอไหนคะ อยู่มมห้ากำลังขึ้นมหกค่ะ ใช้กล้องอะไรอัดคลิปก็ เอ้ย ตอบแล้ว ลืมลืมพี่ใช้ iPhone ไอไหนก็ ไอ สิบเอ็ด นะคะ เรียนที่จังหวัดอะไรคะ โรงเรียนอะไร เรียนที่เพชรบุรีค่ะ โรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีนะคะ คำหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยยังไม่หมด คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ไวมาก ถ้าแฟนเก่ามาขอคืนดีจะกลับไปไหมตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ค่ะ เพราะว่ามีแฟนใหม่อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ เพราะว่ามีแฟนอยู่แล้วก็ไม่อยากไม่กลับไปค่ะ แล้วเขาก็มีคนใหม่แล้วด้วยนะคะ ไม่เคยคิดที่จะกลับไปด้วยนะคะ แค่นี้เนาะ เรื่องคนเก่าจบไปไปต่อที่เรื่องคนปัจจุบัน ปัจจุบันดีกว่านะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะทุกคน อีมี อี พี สองก็ ถ้าใครอยากให้อีมีอีมีอีมี คอมเมนต์มาเลยว่า เออ อยากให้มี อี พี สองนะ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มให้ทุกคนแบบว่ามาถามเรา เออ เราก็จะมาตอบ ตอบแบบนี้แหละ ตอบแบบตรงๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไม่มีอะไรแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดยังติดตามกันอยู่นะคะ แล้วขอให้ทุกคนติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะจะทำจะทำคลิปให้ทุกคนดูด้วย ขออภัยนะคะ ถ้าแบบพูดเร็วไปหรือว่า เออ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อีมี